หน่อยหนึ่งพอมันเป็นตัวประกอบกัน
ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ FC มะเขือเทศหวานหาดสดวันนี้พามาบุกที่แปลงครับ วันนี้มีนัดกับอาจารย์มารับเมล็ดพันธุ์
มารับเมล็ดพันธุ์ใช่ไหม
อะไรเมล็ดพันธุ์นี่
ตัว
อาจารย์ นี่นะครับ โชว์ให้เพื่อนๆหน่อย เรดไจแอนท์มาแล้วนะครับ กับการรอคอยที่นานแสนนาน
เพิ่งเก็บเมล็ดไปเมื่อสัก วันที่
ครับ
20ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเมล็ดก็
ครับผม
ไปก็เพิ่งออกเรียบร้อยเนาะ
โอเคครับ
อันนี้ก็จะเป็นนี่แหละที่เราทำอยู่ตรงนี้นี่
ครับ
เพราะฉะนั้น
เป็นงาน handmade เลยใช่ไหมครับอาจารย์
เป็นงาน handmade นี่ก็คือเราต้องเอาดอกแบบนี้
ครับ
เอาดอกแบบนี้แล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งมาผสมเพื่อให้สร้างลูกผสม
อืม
อันนี้เราผสมเสร็จเรียบร้อยละ
ครับ
อันนี้ก็มันก็จะยากนิดนึง
โอ้โห
ก็ดูว่ากว่าจะได้มานะ
เล็กนิดเดียวอะ
วิธีการตอนนี้เราก็ต้องสายตาอย่างดี ตรงนี้นี่
ครับ
นั่นเองอันนี้เราต้องเอาตัวผู้ออกก่อนเพราะฉะนั้นมันจะยากตรงนี้ทำไมว่าเอ๊ะทำไม มันถึงเป็น ราคา มันคือแพงแท้แต่ถ้าเปรียบเทียบกับต่างประเทศเรายังถูกกว่าเขาเยอะนะ
ใช่ครับอาจารย์ผมเห็นเมล็ดพันธุ์ของญี่ปุ่น โอ้10 เม็ดนี่300 บาทแล้วนะ400 บาทมีนะครับผมมีนะครับผม
มี ผมเคยซื้อมาเม็ดละ50 บาทสมัยเริ่ม้ทำใหม่ๆอันนี้นี่เราตอนแบบนี้แล้วเราต้องทำแบบนี้
โอ
ทุกวันทุกวันทุกวันนะติดต่อกันกว่าจะได้นี่ก็ประมาณสัก20วันกว่าจะสะสมเมล็ดได้
ครับ ครับ
นะแล้วก็ตัวนี้อีก2วันถึงมาผสมเกสรได้ไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้วนะผสมเกสรก็ไปเอาอีกต้นหนึ่ง
อืม ครับ
มาผสมกับตัวนี้
เอาต้นแม่กับต้นพ่อมาผสมกัน
ผสมกันแล้วก็สร้างเป็นลูกผสมขึ้นมานะเพราะนั้นมันถึงจะได้ลูกที่สม่ำเสมอแล้วก็ค่อนข้างจะทนทาน
อืม นี่เรียกว่าเป็นแบบ
นะ
ระดับงาน handmade
เห็นพวก ทำเมล็ดพันธุ์นี่ก็จะเป็นแบบนี้อันนี้คือเราผสมติดไปแล้ว
ครับ
เนี่ยเราผสมติดไปแล้วเพราะฉะนั้นเวลาเราผสมติดเราก็จะตัด กีบมันไว้ทำเป็นเครื่องหมายไว้ว่าผ่านกระบวนการผสมแล้วนะเพื่อไม่
อ๋อ โอเคครับ
ให้หลงว่าไอ้บางทีมันอาจจะมีตัวนี้มันผสมตัวเอง
อ๋อแต่ผสมตัวเองนี่คือก็ไม่ได้เป็น
เรามาตัดไม่ทัน เราต้องตัดทิ้ง
เราไม่ได้พันธุ์อ๋อตัดทิ้งเลย
เราจะต้องตัดทิ้ง
อ๋อ
2 วันที่แล้วมาตัดทิ้งเดี๋ยววันนี้ก็จะตัดทิ้งอีกไอ้พวกดอกชุดใหม่เนี่ย
อ๋อแสดงว่า อันไหนที่บีบอาจารย์ทำเครื่องหมายไว้ก็
ก็เครื่องหมายไว้อันนี้ก็ชัดเจนอันนี้ก็ใหญ่
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็ใหญ่หน่อยอันนี้ผสมมา
ครับ
น่าจะได้เกือบเดือนหนึ่งละตัวนี้นะ อันนี้ก็เกือบเดือนหนึ่งก็จะเห็นกิ่งที่เราตัด อันนี้แสดงว่าผ่านกระบวนการผสมละนะตรงนี้นะ
ครับ อ๋อโอเคครับ
อันนี้ก็ชุดเมล็ดชุดนี้ก็น่าจะเก็บได้อีกประมาณสิ้นกุมภา
อาจารย์ครับ มีคนถามว่าเมล็ดพันธุ์เนี่ยถ้าเกิดเราไม่เพาะตอนนี้เนี่ย เพราะว่าผมบอกทุกคนว่าเมล็ดพันธุ์เนี่ยมันไม่เหมาะสำหรับการปลูกช่วงหน้าร้อนหรอก แต่ว่า
ถ้าจะปลูกให้บนโต๊ะบนโต๊ะให้ยาวนี่ต้องกลับไปปลูกสักเดือนสิงหากัน
เราจะเก็บไว้ได้ยังไง ครับ
สิงหานะเพราะฉะนั้นเมล็ดนี่เราต้องไป ได้เมล็ดไปแล้วต้องเอาใส่ถุง แล้วใส่ใน ทัพเปอร์แวร์หรือขวดแก้วแล้วเก็บไว้ในตู้เย็น
อ๋อ
จะเก็บไว้ได้3ปี
ถุงซิปอย่างนี้ก็ได้ไหมครับผม
ใส่ถุงซิปก่อนถุงซิปที่ใส่เราใส่ไปแล้วใส่ถุงซิปซ้ำอีกก็ได้แต่ตัวนี้ใส่ถุงซิปนี่อายุมันก็จะอาจจะได้สัก2ปี
ครับ อ๋อ
แต่ถ้าอยากให้ได้นานก็ใส่ขวดแก้ว
อ๋อขวดโหลอีก
หรือทัพเปอร์แวร์
ครับผม
ที่มันกับนะอันนั้น
อ๋อเป็นสุญญากาศ
เป็นสุญญากาศนั้นก็จะได้สัก 3ปี
อ๋อครับผม อ๋อ
ถ้าตู้เย็นบางคนก็อาจจะได้ถึง5 ปี
ครับ สำหรับอาจารย์อยากให้อาจารย์ฝากถึงคนที่ร้อนวิชาได้เมล็ดพันธุ์แล้วอยากทำตอนนี้เลยมันมีโอกาสยังไงบ้างอาจารย์
โอกาสประสบผลสำเร็จจะน้อยลง
เพราะว่าช่วงอากาศ
ช่วงเมษานี่มันจะร้อน
ช่วงเนี้ยมันติดมันเลี้ยงต้นได้แหละใช่ไหมครับผมแต่ว่าเวลาจะให้เลี้ยงให้มันติดลูกนี่ยากนะ
เป็น บาง โรคระบาดมันจะเยอะโดยเฉพาะเพลี้ยไฟมาแล้วจะเอาเพลี้ยไฟไม่อยู่
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะ เลี้ยงให้มันรอดได้นี่จะยากเพราะฉะนั้นอย่างน้อยนี่ถ้าจะเริ่มต้นจริงๆนี่ผมขอให้เริ่ม1 มิถุนา
ครับผม
เร็วสุดขอให้1 มิถุนาเพราะช่วง นี้เป็นช่วงที่เขาตัดวงจรโลกไม่ให้อะไรพวกนี้ก่อนเพราะฉะนั้นถ้าใจร้อนก็จะเฟลแล้วก็จะได้ปลูกใหม่ประมาณสักมิถุนา
ครับ ยกเว้นว่าคนที่แบบดื้ออย่างผม
อยากลองไม่เป็นไร
นะพวกนักลองของ
อยากลองอยากเรียนรู้
ผมว่าผมมีเมล็ดพันธุ์เยอะ
เรียนรู้เพราะว่าเราใช้แค่เมล็ดเดียว
ใช่ครับใช่
เราใช้แค่เมล็ดเดียวก็ลองดูก็ได้
รอบก่อนแค่พอแค่สองเมล็ด
ก็เป็นการเรียนรู้ไว้ก่อนแล้วถ้าไอ้ช่วงเอาจริงนี่ก็คือเพาะกล้าสัก
ครับผม
ถ้าให้ผมบอกชัวร์ๆนะก็คือให้ปลูกสักเดือนสิงหา
ครับผม
ปลูกสิงหานี่จะชัวร์เลยเพราะว่าต้นเราโตขึ้นแล้วพอเข้าหน้าหนาวปั๊บมันจะติดลูกเลย มันใช้เวลาในการ ติดให้สร้างต้นให้ใหญ่นี่อย่างน้อย90วัน
เพราะว่าเราจะปลูกแบบเรดไจแอนจะเลี้ยงให้ต้นโตก่อน
ใช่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  อย่างน้อยนี่90วัน
90วันครับผม
ถึงปล่อย ให้มันติดลูกมันถึงจะดีที่สุด
อ่า ถึงจะได้อลังการเลย
จะได้อลังการแต่ถ้าเราปล่อยให้มันติดตั้งแต่เล็กๆไปเลยนี่มันจะไม่อลังการเพราะมันจะรีบมาเลี้ยงลูก
อ่าใช่ใช่ครับ
นะเพราะฉะนั้นต้องมีเทคนิคนิดนึง
บางคนบอกอยากให้รีบลูกรีบติดมันก็จะต้นเล็กแล้วผมบอกว่ามันจะส่งอาหารไปเลี้ยงลูกมันแทน
ได้เลย เสียงลุงแทเพราะฉะนั้นเราต้องให้มันสร้างกิ่งก้านก่อน กิ่งก้านให้เต็มก่อนแล้วพอกิ่งก้านแล้วทีนี้เราค่อยปล่อยคือให้มันขึ้นคานทั้งด้านบนให้เรียบร้อยก่อน
ครับ
อย่างน้อยข้างบนนี่ต้องได้ข้างละสักเม็ดครึ่งรวมเสร็จสับเส้นผ่าศูนย์กลาง3 เมตรนี่อันนี้เร
อ๋อิ่โอเคครับได้สักประมาณสัก
มปล่อยให้ติดลูกได้
เอาเต็มที่ที่เราอยากได้เลยเลี้ยงไปเรื่อยๆก็ได้ใช่ไหมครับ
ก็เลี้ยงทีนี้มันก็จะได้ถ้าเราเลี้ยงดูการดูแลดีมันก็ขั้นต่ำ6 เมตรได้
อืม
เส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งต้น
ขั้นต่ำเลยอาจารย์
ได้กี่กิโลแล้วตอนนี้
ได้31กิโลแล้วครับ
31 กิโลครับต้นเดียวพันเล็กใจแอนตัวนี้ก็ลอง
แล้วผมยังจะเลี้ยงมันต่อไปอีกนะอาจารย์ผมไม่หยุดง่ายๆนะ
ยังได้อีกตอนนี้มันจะเลี้ยงได้ไปอย่างน้อยนี่ต้องประมาณสิ้นมีนา
ครับผม
แต่
อาจารย์จำได้ไหมต้นแรกตอนนั้น พวงโกเมน ไปถึงเมษา พฤษภาตอนนั้นโดนฝนตกแล้วมันไม่มีหลังคามันก็เลยรากเน่าปีนี้ก็มีหลังคาละเดี๋ยวจะลองแก้ดูจะลากไปให้ยาว
อ่าอ่า อ่า ก็ ลองดูรากให้ยาวแต่ว่าพอเข้าเมษามัน จะติดลูกได้น้อยลงกว่าฤดูหนาว
ๆแต่ว่าพวกเพี้ยเยอะพวกเพี้ยเยอะ
เพลี้ยไฟเยอะแต่ว่าอาจจะต้องใช้สปริงเกอร์พ่นข้างบน
ครับผม อ่าใช่ใช่
อันนั้นช่วยเนาะ
ครับ
ลองก็ลองดูก่อนแต่ว่าถ้ามือใหม่นี่ยังไม่อยากให้ปลูกผ่านเมษาเท่าไหร่อยากให้ปลูกสิงหาแล้วมาลองให้มันทะลุเดือนเมษาเข้าพฤษภาก็กลับไปรอบ1
อ่า
ปีแล้วปลูกใหม่
ครับ
เนาะ ผมว่าบ้านเราดีได้สัก8 เดือนนี่เก่งแล้วนะ
ครับ
ให้8 เดือนนี่เก่งแล้ว
ขอบคุณครับอาจารย์ชมผมใช่ไหมเนี่ย
เก่งแล้ว
โอเคครับดีวันนี้ได้เทคนิคจากอาจารย์บุญส่งแล้วก็มาดูแปลงที่เราเก็บเมล็ดพันธุ์กันนะครับผมขอบคุณอาจารย์มากครับผมครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ